ในฐานะคนที่ใส่แว่นนะครับผมเองก็มีปัญหามาตลอดเลยกับการเลือกหูฟังออกกำลังกายแบบ Open Ear นะครับเพราะว่าเจ้าขาแว่นเจ้ากรรมเนี่ยมันมักจะไปเกะกะอยู่กับตัวขาของหูฟังเวลาขยับถอดแว่นเช็ดเหงื่อนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปเนี่ยขาแว่นมันก็ยังโดนกับตัวหูฟังอยู่ดีแต่ตอนนี้นะครับผมก็พบทางออกแล้วครับด้วยเจ้า Sony LinkBuds หูฟังแบบ True Wireless แบบ Open Ear ของ Sony ตัวนี้นะครับซึ่งมันมีจุดเด่นข้อดีที่หูฟังอื่นเนี่ยไม่มีอยู่แล้วก็เจ้าข้อดีตัวนี้เนี่ยยังตอบโจทย์คนใส่แว่นที่วิ่งออกกำลังกายได้เป็นอย่างดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้าข้อดีนี้มันคืออะไร สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Discovery วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Sony LinkBuds แบบไม่มี S หรือว่าเจ้าตัว ดับเบิลยู เอฟ แอล เก้าร้อย หูฟังราคา ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทตัวนี้กันครับในแง่ของหูฟังออกกำลังกายสำหรับคนใส่แว่นโดยการรีวิวนี้นะครับก็มาจากประสบการณ์การใช้งานของตัวผมเองเลยที่ใช้หูฟังนี้มานานประมาณสี่เดือนแล้วครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นการซื้อเองใช้เองรีวิวเองเช่นเดิม Sony ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับความคิดเห็นในรีวิวนี้ครับ ความสบายขณะใส่นะครับโดยเฉพาะตอนออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของ Sony LinkBuds ตัวนี้เลยที่แตกต่างจาก Open Ear ตัวอื่นๆนะครับด้วยรูปทรงแบบ In Ear ที่มีรูตรงกลางเหมือนทรงโดนัทแบบนี้นะครับดีไซน์นี้นะครับก็ทำให้เจ้า Sony LinkBuds เนี่ยไม่ต้องมีขาคล้องกับหัวหรือว่าคอหรือว่าเกี่ยวกับหูใดๆรอบๆนี้เลยนะครับไม่มีเลยมีแค่ตัวทรงโดนัทของมันนะครับแล้วก็ห่วงซิลิโคนด้านบนเท่านั้นที่ช่วยยึดตัวหูฟังนี้ไว้กับใบหูนะครับช่วยให้ใส่สบายมากขึ้นสำหรับคนที่ใส่แว่นอย่างผมใส่สบายกว่า Shokz OpenRun หรือว่า Shokz OpenFit รวมถึง Sony Float Run ด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาโดนขาแว่นเลยไม่ว่าจะขยับแว่นถอดแว่นออกมาเช็ดเหงื่อแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่นะก็สามารถใส่ปุ๊บเข้าไปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดหรือว่ารำคาญเสียงฝีเท้าตัวเองนะครับเหมือนเวลาใส่หูฟัง in-ear ตัวอื่นๆนะครับที่มันจะมีเสียงตึ๊บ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 เวลาเราวิ่งนะครับแถมยังมีข้อดีที่หูฟังรุ่นน้องอย่าง Sony Float Run เนี่ยไม่มีก็คือถ้าเราอยากได้ยินเสียงชัดขึ้นเช่นวิ่งอยู่แล้วก็โทรศัพท์เข้าขึ้นมาเนี่ยครับอยากคุยโทรศัพท์ก็สามารถใช้มือนะครับปิดหูตรงที่เป็นทรงโดนัทได้เลยเราก็จะได้ยินเสียงดีขึ้นเพราะว่าลำโพงมันอยู่ตรงนี้พอดีส่วนของ Float Run เนี่ยลำโพงมันอยู่ข้างหน้าเราต้องแบบพยายามปิดก็ยังช่วยได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ถึงกับว่าสบายจนเหมือนไม่ได้ใส่อะไรอยู่เลยนะครับไม่ได้ขนาดนั้นเชื่อว่ายังมีความสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกอยู่ครับแต่ว่าแม้จะใส่สบายนะครับแต่ก็ยังสามารถใส่วิ่งได้ไม่หลุดนะครับตัวผมเองเนี่ยวิ่งประมาณเพสเจ็ดถึงหกกว่าเนี่ยก็สามารถวิ่งได้ง่ายๆไม่หลุดไม่ต้องแบบว่าคอยกังวลเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเลือกขนาดของห่วงซิลิโคนเนี่ยครับให้มันเหมาะสมซึ่ง Sony เองเนี่ยก็ให้มาถึงห้าไซส์เลยครับไล่ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ไปยัน เอ็กซ์ แอล ก็เรียกว่าสามารถ mix match ได้เต็มที่ครับจะสองข้างไซส์ไหนคนละไซส์กันก็ได้ครับเลือกที่แบบพอดีเวลาใส่นะครับเราก็แค่เล็งตัวโดนัทอันนี้นะครับให้ตรงกับรูหูครับแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ดันห่วงซิลิโคนด้านบนปุ๊บเข้าไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับมันก็จะแน่นดี จุดเด่นที่สองนะครับก็คือระบบ Wide Area Tap ครับคือเป็นระบบควบคุมที่เราไม่ต้องไปแตะหูฟังไม่ว่าต้องกดปุ่มหรือว่าไม่ต้องทัชเลยครับแต่ว่าใช้วิธีการเคาะบริเวณหน้าหูหรือว่าแถวแก้มด้านบนนะครับแถวนี้ จะเป็นการเคาะสองครั้งแล้วก็เคาะสามครั้งครับได้สองแบบซึ่งก็จะสามารถควบคุมทั้งการเล่นเพลงหยุดเล่นเปลี่ยนเพลงหรือว่าเพิ่มลดเสียงได้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องตัวหูฟังไม่ต้องไปกดเข้าไปหรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงไหนเลยแต่ว่านะครับถ้าใครไม่อยากใช้ฟังก์ชันนี้ก็สามารถปิดได้ในแอปเหมือนกันครับแล้วก็ใช้วิธีการเคาะที่หูฟังโดยตรง เองครับได้เลยเหมือนกันแล้วแต่ถนัดเลยครับ จุดเด่นที่สามนะครับก็คือฟังก์ชันที่ให้มาค่อนข้างครบเลยทั้งการเชื่อมต่อสองอุปกรณ์พร้อมกันเช่นเชื่อมต่อมือถือกับคอมโดยอาจจะดู YouTube บนคอมอยู่แล้วก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาระบบก็จะเปลี่ยนไปเป็นเสียงจากมือถือโดยอัตโนมัติครับไม่ต้องไปตัดการเชื่อมต่อเองแล้วยังมีระบบ Speak to Chat นะครับที่เราสามารถนั่งฟังเพลงอยู่แล้วพอหันไปคุยกับคนอื่นปุ๊บหรือว่าพูดคุยกับคนอื่นเนี่ยเพลงมันก็จะหยุดโดยอัตโนมัติแล้วพอเราหยุดพูดปุ๊บประมาณสักสิบห้าวินาทีเนี่ยเพลงก็จะกลับมาเล่นต่อได้ก็สะดวกมากอีกเหมือนกันแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะครับในตัวหูฟังเนี่ยที่สามารถเวลาเราถอดหูฟังออกมาปุ๊บเนี่ยเพลงมันก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัติแล้วก็เล่นเองอีกทีเมื่อเราใส่หูฟังกลับเข้าไปครับก็เรียกว่ามาครบๆเท่ากับหูฟังรุ่นใหญ่ๆบนๆเลยทีเดียว ทีนี้ก็มาถึงด้านจุดอ่อนกันบ้างครับก็คือเรื่องของโอกาสการใช้งานที่มันค่อนข้างจะจำกัดครับด้วยความที่เป็นหูฟังแบบ Open Ear เนี่ยก็ทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็ดีเวลาวิ่งปั่นจักรยานหรือว่านั่งทำงานในออฟฟิศนะครับแต่ว่าพอเป็นสถานการณ์อื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเช่นนั่งรถเมล์นั่งรถไฟฟ้าหรือว่าจะนั่งเครื่องบินซึ่งว่าจะมีเสียงรบกวนดังมากตลอดเวลาก็จะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือว่าเสียง YouTube ที่เราฟังอยู่จากหูฟังเลยครับซึ่งมันทำให้ความคุ้มค่าในการใช้งานเนี่ยมันก็ลดลงไปพอสมควร ถัดมาคือคุณภาพเสียงครับที่ไม่ค่อยมีเบสแบบมาเต็มๆเป็นลูกๆตึมๆๆเลยซึ่งก็เป็นลักษณะของหูฟัง Open Ear อยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบเบสแรงๆหนักๆเนี่ยอาจจะต้องมองผ่านไปแล้วก็ไม่มี codec High Definition ครับอย่าง aptX หรือว่า แอล แดก เนี่ยก็ไม่มีนะครับจะมีเพียงระบบเพิ่มคุณภาพเสียง ดี เอส อี อี เท่านั้นเองครับจุดอ่อนนี้นะครับก็จะเด่นขึ้นอีกเมื่อเราพูดถึงเรื่องของราคาประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาทเนี่ยที่สูสีกับหูฟังลูกพี่ลูกน้องอย่าง LinkBuds S ที่มี codec High Def แบบ แอล แดก แล้วก็แพงกว่า Sony Forerun ที่ตอนนี้มีราคาประมาณ สี่พัน บาทนะครับส่วนถ้าเทียบข้ามค่ายไปเลยเนี่ยก็จะไปใกล้เคียงกับ Shokz Open Fit ซึ่งแบตก็อยู่ได้นานกว่า อีกจุดด้อยนะก็อยู่ตรงที่การควบคุมเนี่ยที่เราต้องตั้งค่าแบบอิสระไม่ได้ครับเลือกได้เฉพาะแค่เซตที่ Sony เนี่ยจัดมาให้เท่านั้นเช่นการควบคุมการเล่นเพลงก็ต้องเป็นสองแท็บเพื่อเล่นหยุดสามแท็บเพื่อเป็นเพลงถัดไปจะสลับกันหรือว่าเลือกไปทำอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้หรือว่าเพิ่มลดเสียงก็ได้แค่สองแท็บเพื่อเพิ่มเสียงสามแท็บเพื่อลดเสียงแค่นั้นเหมือนกันครับก็ไม่รู้ว่าทำไม Sony ถึงไม่ได้ให้เลือกได้แบบตามใจโดยอิสระนะครับ สุดท้ายก็คืออายุของมันครับคือเจ้า Sony LinkBuds เนี่ยมันเปิดตัวมา สอง ปีกว่าแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มันก็เลยมีความเสี่ยงที่ Sony อาจจะออกรุ่น สอง ออกมาเร็วๆนี้ก็ได้ซึ่งจะทำให้ใครที่ซื้อตอนนี้ก็อาจจะแบบว่าหลังหักกันก็เป็นไปได้เหมือนกันก็มีความเสี่ยงอยู่ ก็หลังจากพูดถึงข้อดีข้อด้อยกันไปแล้วนะครับต่อมาก็มาต่อกันที่ข้อมูลพื้นฐานเพื่อประกอบการตัดสินใจกันดีกว่าครับโดยเจ้า Sony LinkBuds เนี่ยมีน้ำหนักข้างละประมาณ สี่จุดหนึ่ง กรัมครับส่วนเคสก็หนักอีกประมาณ สามสิบสี่ กรัมสามารถป้องกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ หรือว่าป้องกันน้ำกระเซ็นใส่หรือว่าฝนปล่อยๆได้ครับส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ประมาณ ห้าจุดห้า ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวหูฟังแล้วถ้ารวมการชาร์จด้วยเคสด้วยเนี่ยก็จะอีก สิบสอง ชั่วโมงรวมเป็นประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ชั่วโมงครับแล้วก็สามารถชาร์จเร็ว สิบ นาทีใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีส่วนการชาร์จก็จะใช้สาย ยู เอส บี ซี เท่านั้นนะครับไม่มีการชาร์จไร้สายแต่อย่างใดตัวบลูทูธก็เป็น ห้าจุดสอง แล้วก็มี สอง สีให้เลือกครับก็คือสีดำแล้วก็สีขาว สำหรับของแถมในกล่องนะครับก็จะมีค่อนข้างมินิมอลเลยตามสมัยนิยมก็จะมีแค่สายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ห่วงซิลิโคน สิบ อันนะครับข้างละ ห้า ไซส์ที่เหลือก็เป็นพวกเอกสารแต่ว่ามันก็จะมีโบนัสนะครับสำหรับสายรักโลกก็คือแพ็กเกจนี้เนี่ยแทบจะปลอดพลาสติกเลยครับเป็นกระดาษเกือบทั้งหมดเลยครับยกเว้นพลาสติกแท็บสำหรับซีลตรงนี้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการรีวิว Sony LinkBuds ตัวไม่ S นี่นะครับซึ่งผู้ชมคนไหนเนี่ยมีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีความเห็นว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมาถามไถ่หรือว่าแชร์กันได้เลยครับที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการ Tech Discovery ของเราครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีและการรีวิวสินค้า ไอ ที ต่างๆจากพวกเราครับ